โอ้โอ้ยเจ็บ เจ็บก้นจังเลยโอ้ยโยนฉันเบาๆหน่อยไม่ได้ยังไงกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับอย่าบอกนะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยอะ เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ในแมปไขปริศนาหาทางออกกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีเค้กด้วยว้าวหวานปากดิงานเนี่ยซวยเลยซวยเลยอ้าวเฮ้ยเค้กปลอมครับผมมีตั้งไว้โชว์โอ้ยเอามาตั้งอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยแล้วเราจะไปทางไหนดีอะอุ้ยตรงนี้มีรู โอ้แล้วเราจะมุดรูยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วนี่มันการ์ดอะไรอะ ไหนลองใช้ดิ โอ้ พอเราใช้ปุ๊บตัวเราก็เล็กปั๊บแล้วเราก็ มุดรูได้เลยโอ้โหเข้าใจแล้วแล้วเนี่ยมุดเข้าไปได้ปะเอ้ยกระโดดไม่ถึงอะขาตีสั้นเกินไปโอเคตรงนั้นมีรูงั้นเดี๋ยวเราไปลองสำรวจที่นี่กันดีกว่าโอ้เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ครับผมตอนนี้โจรน่ะถูกตัวอะไรก็ไม่รู้จับโจรมาและอยู่ดีๆก็โยนโจรเนี่ยมาอยู่ที่นี่โอ้ยตรงนี้มีประตูแต่ต้องหากุญแจมาเปิดโอ้ตรงนี้มีบันไดครับเอาละขึ้นไปเลยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีประตู เปิดได้ปะเปิดไม่ได้อะโอ้ยเราต้องหาคันโยกแล้วเนี่ย ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับโอ้ยเหมือนจะไม่มีเลยอุ้ยตรงนี้มีช่องอะเอาล่ะไม่เลยเสกให้ตัวเองเป็นเบบีชวับนี่โห อันนี้เหมือนเป็นทางแคบๆให้เราเดินตามทางไปครับผมและนี่การ์ดอะไรไหนลองใช้ดิโอ้ อันนี้คือการ์ดวิ่งไวครับอันนี้เราก็วิ่งตามทางไปเลยอืมรู้สึกว่าด้านข้างๆของทางเนี่ยน่าจะเป็นบ่อน้ำนะครับสัญชาตญาณของโจรบอกว่าอย่ากระโดดลงไปไม่งั้นตายคาที่แน่นอนงั้นเราเดินตามทางนี่แหละเขามีทางให้เดินเราก็เดินตามทางเลยโอ้เราเจอกุญแจดอกทองว้าวได้กุญแจแล้วเราก็ได้ออกไปจากที่นี่แล้วว้ายอะไรอะอ้า โอ้ไม่ วิ่งปาภาพเลยครับเจอผีโทเฟสโอ้ยโผล่มาจากไหนเนี่ยโอ้ยเวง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 อุ้ยอย่าตามมาอีกเหรอเนี่ยชิวชิวอย่าเข้ามา เอาไงดีนะผู้ชมไปทางไหนดีไปทางไหนอุ้ยตรงนี้ รูอุ้ยมุดเข้าไปอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยทำไมมีผีโทเฟสอยู่ที่นี่กันล่ะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวผุดๆเลยเราต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะครับเฮ้ยตรงนี้มีรูเฮ้ยเอาล่ะมุดเข้าไปอ๋อ โผล่มาที่เดิมครับผมนั่นไงประตู เอาล่ะเอากุญแจดอกทองแหย่รูทันทีเฮ้ยทางตันอ้าวมันไม่ใช่ทางตันนะมันเป็นกำแพงทะลุมาอีกที่หนึ่งครับ เฮ้ยนั่นไงประตู ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาอีกไหมมองขวามองซ้ายเลือกทางไหนดีเลือกไม่ถูกเลยอันนี้มีตู้ครับผมงั้นจุนขอเลือกไปทางซ้ายละกันเขาเรียกว่าขวาร้ายซ้ายดีนี่จุนเลือกทางถูกไหมครับท่านผู้ชมเออไม่มีไม่มีตัวอะไรโผล่มาเฮ้ยนี่ไงนี่ไงประตูโอ้ เราต้องหากุญแจมาเปิดอะเฮ้ยต้องไปทางไหนต่อดีอะรู้สึกว่าที่นี่มันจะเป็นเขาวงกตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ว้ายไม่น่าคิดเลยว่าจะเจอตัวอะไรเจอจริงๆครับเอาทางตันทำไงดีอุ้ยหลบหลบในตู้หลบในตู้อุ้ยมันเห็นแล้วเปล่ามันเห็นแล้วเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไงดีมันเฝ้าอยู่ตรงหน้าตู้อะค่ะท่านผู้ชมเออมันถือขวานมาด้วยงานที่หัวขาดก็คือต้องใช้นี่ skill วิ่งไว แล้วก็วิ่งเลยครับเออ โอ้ไม่ ทำไงดีต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่เออไปทางไหนทางไหนเหมือนจะหลงเลยอะเมื่อกี้เราเจอประตูแล้วแต่ว่ามันต้องใช้กุญแจเออกุญแจอยู่นี่หรือเปล่าไม่มีโอ้วิเราเจอหีบไม่ไงโอ้โหโชคดีแล้วจุนจุนได้กุญแจแล้วเอาล่ะเราต้องไปที่ประตูและประตูอยู่ตรงไหนอะท่านผู้ชมเออซ้ายหรือขวาล่ะเอ้ยเหมือนจุนจะหลงเลยอะทางนี้หรือเปล่าเออทางนี้หรือเปล่าอ้าวตันโอ้ยไม่ใช่ท่านผู้ชมช่วยบอกหน่อยครับมันอยู่ทางไหนโอ้เจอแล้วนี่ไงเปิดชวบเฮ้ยตรงนี้มีบันไดเอาล่ะปีนเลยอึดอัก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 โอ้ยโผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ยตรงนี้มีประตูครับผมอู้ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีประตู โอ้ ตรงนี้มีของวางเกลื่อนกาดไปหมดเลยอ่ะอืดแชวบเอาล่ะรีบวิ่งเลยครับอืดไม่ได้โอ้โหมีของมาขวาง เอาไว้ด้วยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราทำการกระโดดอึสอ้าวไม่ได้ผลแฮะเราใช้นี่ skill ทำให้เรา baby นี่ แล้วเราค่อยมุดโต๊ะครับอืด skill baby แชวบมุดโต๊ะไม่เป็นไง โอ้ยโอ้ยตกมาที่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ตรงนี้มีกับดักด้วยเหรอโอ้โหใครขูดฟ้าโอ้ยโอ้ยเอาไงดีอ่ะเออต้องต้องไปทางนี้ใช่ปะ เออจะเจอตัวอะไรอีกไหมเนี่ยดูดิไฟนี่ไม่กระพริบกระพริบชวนให้หลอนจริงๆเลยเออตกลงมาได้เมื่อกี้เจอประตูอยู่ข้างหน้าแท้ๆโอเคเอาไงต่อดีอุ้ยตรงนี้มีใบบัวมีน้ำอือเอาล่ะลองกระโดดดูสิเราจะกระโดดถึงไหมใช้ skill วิ่งไวอือกระโดดจุกจุกโอ้โห เรานี่สุดยอดกระโดดเลยนะเนี่ยตรงนี้มีโล่อามุดเข้าไปเออชวบชวบ โอ้ my god ว้ายเจอผีโทเฟดักอยู่หน้าเอาไงดีถอยหลังก็ไม่ได้แล้วเด้โอ้ยต้องไปข้างหน้าต่อแล้วไม่เลยใช้ skill วิ่งไววิ่งป่าลาบเลยครับวิ่ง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 อุ้ยตรงนี้เป็นประตูอุ้ยวิ่งเลยครับประตูอีกอันหนึ่งเออทางออกทางออกทางออกอยู่ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่อีกโอ้ยเขาวงกตชัดๆตรงนี้ทางตันซะงั้นเอาไงดีต้องไปหาทางอื่นแล้วค่ะท่านผู้ชมทางไหนดีล่ะโอ้โห map นี้ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับเล่นไม่ยากเลยใครที่ชอบแนวหลอนๆลองมาเล่นดูนะครับอืดอุ๊ยเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมแล้วเจอคันโยกอ่ากดไปละ มีอะไรเกิดขึ้นไหมแต่ได้ยินเสียงอะเหมือนมีเสียงเปิดประตู ประตูบานนี้ป่ะเอาประตูนี้ไม่ใช่อะครับต้องไปดูประตูบานอื่นแล้วล่ะมืดใช้ skill วิ่งไวชวาบนี่วิ่งไววิ่งไววิ่งไวทางนี้หรือเปล่าอืดวิ่ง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 เฮ้ยเอา วิ่งปุ๊บเจอปั๊บเลยหัวสั่นมาเลยโอ้ยสั่นแบบเจ้าเข้าเลยครับโอ้ my god วิ่งเลยครับไม่งั้นถูกจับกินแน่เลยโอ้ยเอาไงดีเออตันแล้วตันแล้วเอาไงดีเออมันเห็นแล้วว่าว้ายมันยังอยู่มันยังอยู่เออ เวงเวงเวงจะไปทางไหนดีไหนอะประตู โอ้ยก็คันโยกแล้วประตูที่ไหนมันเปิดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยดิครับมืดก็มืดมองอะไรไม่เห็นเลยเออรูนี้เราผ่านมาแล้วยังโอ้มันคือประตูบานนี้ <laughs> ว้ายมันตามหลังมาด้วยเออเกือบไปแล้วโอ้ยเอาละเออต้องไปทางนี้ใช่ปะต้องเดินตามทางไปโอ้โหมาสั่นอีกแล้ว <laughs> สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเออโอ้ไม่ใช้ skill วิ่งไวเลยครับวิ่งดิครับวิ่งดิครับเฮ้ยมันมาแล้วมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละเออไม่กล้าหันหลังเลยครับไม่งั้นถูกจับกินแน่เฮ้ยท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ยเอาไงดีวิ่งวิ่งวิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อว้ายมันยังตามมาอืดเอาไม่ทีนี้เจอสามตัวเลยเฮ้ยอาจารย์
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ